อันนี้ก็เร็วเกิน
เด็กมันนมใหญ่ไงวะ
เฮ้ยพ่อป๋ามีอีกแล้วมีอีกแล้ว
เด็กตัวนี้เนี่ยนมมันเลอะเลย
ของจริงเปล่า มันข้างๆมันยัดนุ่นเปล่า
นมจริง ไม่ยัดของจริงกูเห็นแล้ว มาแล้วพี่นัทมาเป็นแถวแล้วยิงมันยิงเล็งหน้ายิงยิงยิง กระดกกระดกยิงหน้ามัน ปั๊มเร็วปั๊มลมปั๊มลม ปั๊ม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 นี่ปั๊มไปเรื่อยดิ
เอาหมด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 
อะไรหมด น้ำหมดเลยลมหมด
กูว่าเดี๋ยวต้องไปเอาน้ำน้ำในขวดกูแน่ๆเลยเนี่ย
เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โห
อ่ะยิงยิง
เดี๋ยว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 ไอ้รถคันนี้มีมอไซค์อุ้ยนี่นี่ มาแล้วมาแล้ว
อยู่ในรถพร้อมอาวุธ
เอ๊ะเอ๊ะ
ยิงหน้ามันเลยยิงหน้ามันยิงยิง
พร้อมยิงเลยเร็วยิง
ยิงยิงค้างข้างหลังยิง
เฮ้ยโดนนะเฮ้ยโดนโดน
กดค้างไว้ดิกดค้างยิงเลย
เร็วยิงยิงยิงมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยว่ายิงค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้เราดูที่กระจกยิงไว้ยิงยิงยิง
โอ้โดนโดนเฮ้ยมีอีกมีอีก
ปิดแล้วปิดแล้วปิด
เอา
เอายิงอยู่
มีอีก
เล่นแม็กอยู่นี่แหละ
เฮ้ยเขาไม่เล่น
เอายิงเลยยิงมายังมายัง
ยิงยิง ยิง
เฮ้ยมาอีกเต็มเลย
ปั๊มไม่ปั๊มไม่ดิ
ปั๊มลมปั๊มลม
ปั๊มลมปั๊มลมปั๊มลม
เอาหมดแล้วหมดแล้วมอเตอร์ไซค์คันนั้นรอดได้
เอ้พี่นัท นัท โอ้มายาวเมื่อกี้เรามาช้าหน่อยดูดูทางนี้
บ๊ายบาย
ติดรูไปแล้ว โอ้
เขาต้องรอให้ลานมันเต็มก่อน
เด็กนะ ไง
มันถึงจะเปิดตรงนี้
เป็นไง
ไง
ขับรถพาไปไหนครับ วันนี้เรามาไหว้อะไรไหว้พระอะไร
พอมีที่จอดเยอะก็ไม่เรียงกันเลยดี โอ้ ทีนี้มันช่อง
น้ำอ่ะ
เหรอ
นี่ดูดูดูเขาหมุน
เปิดกระจกรับเขาไหมล่ะ
ไม่
ดู
เปิดกระจกไว้เสร็จแล้วงั้นเราก็ไม่เสียบสิ
โอ้ ดูดู
เปิดกระจกเดี๋ยวข้างใน
รู้จักขับไปหมด
เดี๋ยวน้ำโดนข้างในทำไง
แล้วมันมันก็เสีย
แล้วถ้ามันโดนขึ้นมา
เออยอยอ
ส่วนญาติโยมท่านใดที่จำวันเกิดตัวเองไม่ได้ให้เราทั้งหลาย ไปใส่บาตรที่เขียนคำว่าพระเอกกำลังวันเก้าใส่เหรียญไปเก้าบาทหรือเก้าเหรียญจากนั้นพนมมือถือดอกไม้ธูปเทียนเดินรอบออกจากหอพระไตรปิฎก มาจุดธูปจุดเทียน บูชาความราชหอพระไตรปิฎก และได้มาทำบุญเปิด
หยดก่อนหยด
ส่ง
หยดหยดอย่างนี้กันลูกนี่
หอพระไตรปิฎกอาจจะมีสิ่งที่ดีต้อนรับวันปีใหม่ในวันสงกรานต์
โอเค
ในวันนี้นะ
คนเยอะเลยเนี่ยอะไรเก็บมาด้วย
โอ้ อ๋อ โอ้พี่นัทหัดขับรถไว้นะลูก
คนเยอะ
เราไปตามเนี่ยสองคันบน
ทางไปบัวบวชนะแบบ
อ่ารางวัลต่อไป เลขอะไรวะสองเก้ อะไรพี่นัทเลขอะไรลูกสี่เหรอ ที่ใดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นหนูปุ๊กจะไปให้ถึง ไปพี่นัทไปอยู่หน้ามันหลังแม่แล้ว ตอนหลังแม่ไปดิ ไม่ ไป แม่จะไปตีตะโกน
หรอนะแล้วตอนเนี้ยเหรอ หาที่วางกระเป๋าก่อนได้ไหม ขนมปังเกลือ